ออนุญาตสวัสดีครับ FC เพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จอดถึงนะครับมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ที่ อาเขตพระประแดงอาเขตนะครับ บรรยากาศนะครับเบิ่งครับตรงนี้ เวทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประดับลงเรียบร้อยทีมไลฟ์สดก็ ลงงานเรียบร้อยครับพื้นที่กว้างขวางนะครับมื้อนี้ FC ให้กำลังใจกันหลายๆเด้อ เอามาส่งท้ายนะครับมื้อนี้เป็นวันสุดท้ายที่ทีมงานสาวน้อยที่ได้ ลงทั่วอีสานต่อนะครับขอตัวนี้ครับ บ่าวตุ้ย Official สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่าวตุ้ยมื้อนี้ทีมงานเฮาได้มาส่ง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงลงจังหวัดภาคอีสานนะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
มื้อนี้เป็น วันที่ 4อยู่นี่คือมื้อสุดท้ายของพระประแดงอาเขตนะครับ
วันนี้พ่ออันโดนได้ป่ะนี่
โอ้ย2 เดือนบ่หัวหน้า
ครับผมแล้วมาวันที่20มาขันในเมืองหนึ่งวัดบางปิงแค่นั้นแหละ
โอ้ย หนูคิดฮอดได้บัดนี้
ครับผม
ก็ได้ยินเสียงบ่าวตุ้ยแล้วบัดนี้สวัสดีครับแหมไลฟ์สดของเรานั่นแหละเวลาเวทีทั้งนี้
ครับผม
ติดตามครับติดตามบ่าวตุ้ยมาตั้งแต่หมื่นยังกำลังถึงหมื่นแล้วล่ะ
มานั่งหาโอ้เต็ม
คนหลายบ่
ทานเต็มอยู่
บ่ อ๋อสวัสดีครับซิมจูดี โอ้ หลายครั้งอีหลีมื้อนี้ FC มารอแบบ คนหลายแห้งครับ ถือว่าให้การตอบรับ สวัสดีครับลูกพี่ โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้มื้อนี้ FC มารอหลายอีหลีเนาะ คือว่ามาส่ง สาวน้อย ทั่วอีสานมื้อนี้ ยังครับ เดี๋ยวหาน้องนี่ เอาเพลงมานำเสนอ บ่ หักแพงหักแพงหักแพง นี่ลูก นี่มื้อนั้นไปได้เบิ่งตัวนั้นได้เบิ่งคลิปยัง
คลิปใดจ้ะ
ก็คือพ่อเขาไปหาน้อง ไอ้ อย่างลูกพ่อนกไหม น้องอายไหม ได้ดูยัง เดี๋ยวค่อยดู พ่อลงไปบ้านฮักไปแล้วของฮักแพงน้องอายฝากสวัสดีครับ ฝาก
มันฝากเป็นกำลังใจ
โอ้ยกำลังใจให้
แม่นเพิ่นเว้าดี
ดูแล้วใช่ไหม
ดูแล้ว
นี่แหละคลิปพ่อแหละพ่อเลยเข้าไปบุกวันนั้นน่ะ เข้าไปโอ้โห
ขอบคุณน้องอาอายค่ะ การให้น้องสู้ๆคือกันเด้อค่ะ งานเขาหลายๆชื่อเสียงโด่งๆดังๆแล้วร่ำรวยๆเด้อน้องเด้อ
จ้าที่ไปใส่ดิ
เข้าห้องน้ำค่ะ
ไปกลับไปทาง เดี๋ยวค่อยมาหน่อยโอ้ยเบิ่งบรรยากาศข้างนอกไหม อ่ะอุ้ยพี่น้อง FC สุดยอดเลยวะพี่บี้สวัสดีครับพี่บี้ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับโอ้ย มือนี้มือถ่ายทำหน้า ขอ พี่น้องมาให้กำลังใจหลายอีหลี มื้อนี้ มาสงสัยลานแตกมื้อนี้แหละพี่น้องโอ้ มื้อผมมา ถ่ายกับเฮียหน่อยกับคนทำนี่แหล้วคนหลายคือมื้อนี้ก็โอ้แบบ ให้การตอบรับหลายอีหลี สุดยอดอีหลีบ่ได้ไป มื้อนี้แหละ มื้อนั้นบ่แตกมื้อนี้มาเอาแตกมื้อนี้ก็ได้วะ <laughs> มื้อนั้นร้านบ่แตกมาเอาแตกมื้อนี้ก็ได้ <laughs> อยู่บางบ่อนบ่แตกมาเอาแตกมื้อนี้ก็ได้เฮา <laughs> ทีมงาน สวัสดีครับไปพ่วงสวัสดีครับผม สวัสดีครับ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 ผม พี่ดูจางนะครับผม คนละคนคนละคนละ ผมมีสวัสดีพี่
แกะได้ไหมแกะถุงออก
ไปพ่วงมาดิ
เดี๋ยวซื้อ
เดี๋ยวถุงออกให้มึง
ถ่ายรูปกับพ่อคนก่อนเร็ว
โอ้กล่องลายเหรอ
ไปถ่ายรูปกับพ่อมันก่อน ไปถ่ายรูปกับพ่อมันก่อน
โอ้ยมื้อนั้นเจ้าย่างของไห้เลยไอ้พ่วง ไฟพี่มีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยไม่เห็นข่อยห่อไห้น้ำดาเลย
เดี๋ยวแม่พ่อตุ้ยบ่ทันจ่ายเงิน
นี่ ฝรั่งหน่อยสวัสดีค่ะยัง
ไปโจกอันนั้นมา อันไปโจกกันสลากาศาสตร์มาไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่น
บ่ เฮ้ยขนลุกมื้อนั้น
โอ้
โอ้ย
ยบ่ว่า
เอาความรู้สึกโอ้ยเบิ่งส่องอังเปาเรา
โอ้ข่อยก็อดบ่ได้แก
ข่อย เจ้าอย่า มาอีกเด้อข่อยก็บ่ได้เด้อมันข่อยให้
จะมาให้ใส่ข่อยอีกเด้อ
สวัสดีค่ะยังลูก
มันเป็นความรู้สึกแบบว่าคือดีใจเนาะมันตื้นตันแม้ไม่
ฝรั่งน้อย
มันดีใจว่ามีคนฮักเฮาเนาะมันบ่คนฮักคนนั่นนี่
เนาะ
ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณ210 11ท่านนะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศห้านมิกค่ะกำลังมิกกันเลยค่ะตอนนี้
มันนั้นมันแบบว่า
เขียวหมดเลยนะคะ
มันตันหมดเนาะมื้อนั้นแบบตันหมดอะ
วิธีรับเงินสดอ่ะ
พ่อตุ้ยจะโอนให้พ่อตุ้ยโอนตอนนี้เลยเดี๋ยวพ่อตุ้ยไม่โอน
แล้วส่งเบอร์บัญชีมา
มือไอ้ ไผก็ว่าไผล่ะแม่อีนี่ผมว่าบ่ได้บัดนี้เรื่องของเรื่องอะฝรั่งฮ้องก่อนคุณแม่น่ะมาขึ้นมาแล้วพูดแล้ว
เออ
โอ้ยบอก
ไม่ ตอนแรกนั่งก็ยิ้มอยู่ก็คิดว่าสิบ่อันจังได๋จังนั้น
สวัสดีครับผม มื้อนี้มาส่งเด้อ มาส่
มื้อนี้มาส่งเด้อมาส่งทางกลับ
งกลับ มาส่งทางกลับมื้อนี้พี่มีมาส่งทางกลับเด้อมื้อนี้ <laughs> มาส่งทางกลับมื้อนี้
พ่อ
โอ้ยอีก2 เดือนบ่แม่นบ่ได้พ้อกัน
นางซื้อมา 259 บาท
แม่นบ่อีก2 เดือน
แล้วบอกทำไมล่ะ
อีก 2 เดือนได้พ้อกันมื้อน่ะ
เอามันก็มีป้ายอยู่เด้ล่ะหนู
ไม่มีราคา
บ่ได้พ้อกันง่ายเด้บัดนี้
เอาได้ 40 บาทเอง
เออนางเอาแค่นั้นแหละ
โอ้ย
กูว่าเป็นตาลูกโตน
นางบอกว่านางจะเอาแค่กำไรทุนมาคืนแม่พนาวา
ฮะ
เอาโอเคเดี๋ยวพ่อโอนให้
ของผู้ใด
ขอลายเซ็นด้วยจ้ะ
อ๋อ
ขอลายเซ็นด้วย
ไม่มีอะไรเขียนลายเซ็นจ้ะ
พร้อมลายเซ็นจ้ะ
ไม่มีจ้ะ
มื้อนั้นมามื้อแรกเลยอยู่นี่เฮียหน่อยเรามาลงมื้อแรกเลย
ฮะ
ป๊า
ชั่วโมงจะมีครบทุกอย่าง
ด ปล่อย
ใช่ค่ะ น้องมาเฟียค่ะ โอโซเฟียค่ะ
เนาะหม่องมาเฟีย
อุ้ย บัตร FC ว่าน้องมาเฟียใช่ไหมครับว่าสั่นว่าเออ
น้องยังก็ มาเดี๋ยวฝรั่ง
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเซ็นให้อันนี้
เป็น ได้ฉายาใหม่หรือเปล่า
อันหน้าผากพ่อมา
ไลฟ์สด FC ว่าน้อง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยอังเปาสุดยอดเลย
สวัสดีครับ
ขายได้แล้ว
ท้าดะเอา
อังเปาก่อนนะ
โซเฟีย
โอ้ยแบบ สุดยอดเลยอังเปา
โซเฟียพี่ไป
ได้ดูคลิปอังเปาคลิปนั้นใครจะบอกให้มันหนูมึง
ครับขอบคุณครับแม่ ดูไปเห็นสินค้าหนึ่งอยุหันเป็นตะโซเฟียตามาขายเนี่ยอันหมอสุกี้แม่เขาขาย100 เดียว120แม่
คือถือแค่คือถือแค่
เออเขาไปซื้อในห้างเขาขาย299แม่
กระเป๋าเอ๊ะเป๋าขายเถอะไอ้เป๋าขายเถอะ
โซเฟียเนี่ยหมวก โซเฟียมาขายต่อสิเนี่ยเขาขาย 35 บาทเดี๋ยว
เอาออกเลยบัน
ทศจะบาทก็อังเปา
เอามาขาย เรามาขาย50 แมน
35 เรื่องจริงเหรอเธอ นี่นะสองใบคนละ35ว่ะ
แมน
พอดีพอดี
อุ้ยแต่ว่า
คำลวงคำลวงบลวงหรอกคำลวง
แค่แบรนด์นางที่มาขายเรา300ในห้างขาย369นะจ๊ะ
เฮ้ย
ขอลายเซ็นด้วยนะจ๊ะ
เขียนจังไหนจ๊ะ
ขอลายเซ็นด้วย
เอาแม่โซเฟียเลยลูก
แกะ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 
ไม่แกะ
เอาโฟสไปทางไหน
ถ้าแกะมันก็เปี้ยนสิ
ใช่ มันต้องเขียนใส่เลยนะนี่โซเฟียตรงนี้
พี่น้องเอาได้คอยซื้อ300จะไปขายต่อตรงหน่อย
เอาถือถ้างั้นน่ะ
แล้วแต่คอยแหละคอยมันเป็นสิทธิ์ของข่อยเนาะ
แกะพ่อต้องแกะออกเส้นใส่หัวบอก
เออ
โอที่
ของแท้เลย
มากมากๆค่ะ
คนละอะไรเงี้ย
ขอบคุณ FC พี่หุยมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ป๊าด
อร่อยหนึ่งแม่
20,000บ่
จ้ะ
คนเขาเบิ่งหลายเหรอ
ค่ะอุ้ย20,000หมดเด้แต่ละรอบนี่ไม่ต้องห่วงเด้อ
<laughs> อังเปาอยู่ในแนมจะได้ง่วงหาแล้วจะได้ง่วงหาแล้ววะ
พี่เปาพี่เปาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เปาสวัสดีค่ะพี่เปา
ต้นฝรั่งหน่อยไปรับของมาขายอยู่แต่ว่าบ่มีรถใส่
โอ้ยรถแม่จะบ่มีหม่องจะนั่งแล้ว
อุ้ย
บ่แม่ขายคนหลังหันแม่หลอกขายนะ
<laughs> เดี๋ยวพี่อังเปา
บ่ได้หลอกขายเด้ทุกคนคือแบบเต็มใจซื้อมาก
บ่เขาว่าบวกกำไรนิดๆหน่อยนะ
ขายเอาขายเอาอีหลี
แมนค่ะอันนี้ตุ๊กตาเอากำไรแค่30-40
เพราะแต่ค่าน้ำมัน
บาทนางก็ขายเห็นไหมนั่น
อืม เอาคลิปนี้ไว้ใช่ไหมครับเขามาเบิ่งนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์นะครับเด้อสวัสดีครับ
เนี่ย
เอาสมมุติเด้อ